สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาเจอกันในเกม AM นะคะเป็นแบบเดมโมนะคะก็น่าจะเป็นเกมที่เราขับรถใช่ไหมแล้วก็ไปเจอผีนะคะก็รู้แค่นี้ดูในตัวอย่างมานะคะก็เห็นมีหลายท่านนะคะรีเควสมาว่าอยากให้ได้เกมผีนะคะก็มาเล่นให้ดูกันนะคะก็จะมาโชว์เลยว่าไม่กลัวผีนะคะแล้วก็จะไม่มีการกรี๊ดสะเอะนะคะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ก็ มาลองเล่นเยนดูนะคะก็เป็นแนใจเหมือนกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงบ้างนะมาเริ่มไป,ปรพร้อมๆกันเลยนะคะอ่ามาถึงแล้วเราก็เข้ามาเล่นเกมนะคะเขาก็จะมีเวลาให้เรา40นาทีนะคะเลือกเป็นโหมด normal นะไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะคะไปด้านหน้าและหลังอะ่ะเลียวใา้เคี่ยวฝาแล้วก็เปิดแฟลชเบรกโอเคหมุนแพบ ไปเลยนะคะผีนะไม,ไม่ไม่น่ากลัวเท่ากับว่าเราขับรถเนี่ยไม่ตรงทางอยู่แล้วไอคนที่ขับรถได้ค่อนข้างแย่นะคะต้องเช็คซ้ายเช็คขวาเออ แล้วเราจะกดทำไมแล้วเราจะหมุนเออไปทำไมอ๋อแบบถ้าเกิดว่าแบบมันทะลุมาหรอแล้วคำถามคือเราจะมาตอนคืนโดดเดี่ยวอย่างนี้ทำไมมันไม่มีไฟเลยนะทำอะไรได้บ้างแค่นี้หรอนะไปไปไป เสียงอาจจะแปลกแปลกอะแปลกแปลกไม่ใช่ไม่ใช่ใช่คือพองอะไรกันบอกแล้วว่าผีน่ยไม่น่ากลัวถ้ากับเราขับรถตกข้างทางแล้วโอ้ย มีใครเล่นเกมลก้แย่เท่าเราไห,เหมเนี่ยติ๊เกอร์ขับรถเนี่ยมีทางตรงอย่างเดียวไหมอะโอโ้โหวอสสป,ปีดเท็คโอเคไปอย่างชา้ชาๆได้เลยโอ,โอ้โหเดี๋ยวนะอ่ะถอยละผีรอกก่อนนะเดี๋ยวเราไปหา <laughs> จะถึงเมื่อไหร่อะมาหลอกตอนนี้เลยก็ได้นะอยากเจอแล้วก็จบเกมเร็ๆวๆอะ <c oughs> <c oughs> เขาก็มีวิทยุนะเฮ้ยกว่าจะหลุดจากทางโค้งมาทางตรงอะทำไมมันช่างขับรถยากจังอนะแล้วซ้ายขับรถของจริงทำไมรู้สึกมันง่ายกว่าในเกมเยอะเลยอะเฮ้ย ตอนนี้เรื่องช่างของเรื่องของผีแล้วแหละขับรถให้ตรงก่อนนะตอนนี้โอ้ยอย่าเลี้ยวเยอะได้ไหมะใครเขาจะมีเวลาว่างมานั่งดูซ้ายดูขวาว่ามีผีไหมอะฮัลโหลถามจริงมีมีให้ลงจากรถแล้วเดินไปไหม ยากขับยากจังังไต่ออ่ะฮึมวัดสายไปสายมาเรื่องของผีนะตอนนี้ฟิว อยาให้ครบ4 0นาทีไวๆอ่ะไม่ชอบการขับรถเลยเรียบร้อยละเฮ้ยควันขึ้นเลยหรอเมื่อเี้อ่านจริงอันนี้คือหน้ารถเราปุบหรือเปล่าเนี่ยมันมีวิธีไปทางอื่นที่มันดีกว่านี้ไหมเนี่ย แบบใช้สองด้านอะไรเงี้ยเออเรื่องของผีเหอะจะตามหลังอะไรลมาก็ตามไปเถอะตอนนี้ขับรถให้ตรงยังยากเลยมองไม่เห็นอะไรทั้งนั้นน่ะมาหน้ากระโปรงรถไี้มหมฮะหยุดหยุดไปไหนอะ่ะ ไปไหนอ่ะหยุดอะไรล่ะก็ไปต่อดิทา <c oughs> งไหนไม่รู้เอาเโอ้ยว่ารับยากจังเลยคนเล่นเกมขับรถที่เขาเก่งกันจังโอเคอันนี้มีรถน่าจะวนไปบนมาโอเคทางตาันขอบคุณมากที่มีทางตาันถ้าไม่งั้นแล้วก็ เราก็จะแปลว่าหลงทางแหละเห็นไหมขนาดแถวนี้เขายังมีรถแบบเออไม่ใช่น่าจะต้องทางนี้แล้วก็ไปหลังมาก่อนอะไม่ใช่อะ่ะไงออไมันไปทางไหนอะไปทางนี้มั้ง รถคันนั้นอนะยังชนเลยอ่ะเนี่ยแหละเราก็จะเป็นลายต่อไปะจบเกมเลยได้ไหมผีก็คงคิดว่าเมื่อไหนเธอจะมาทุกทีมาให้ฉันหลอกหนอ่อยเถอะบังเอิญว่าคนเล่นเอเกมเนี้ยขับรถไม่เก่งยไงล่ะเอยคนเล่นอนะขับรถเกมนี้ไม่เก่งล้วปลาถูกทางไหมลนะ่ะเออมันผิดทางอยู่แล้วปะใครก็จะมาทางนี้กัน เอาพังพังเออตึ๊บปะพังและรถมาทำไมก็ไม่รู้แต่ทางมาผิดทางแน่ๆเลยมันเป็นเหมือนทางแบบรถรถเล็กอะ่ะ ละรถไฟขึ้นแล้วรถไฟขึ้นแล้วไหนอยะกี่ักตัวไม่เห็นอะ่ะแต่รถเราอาจจะพังแล้วนะทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นผีเลยนะแล้วก็จบเกมนี้ไปแบบนี้เลยอะไรอะจบแล้วเหรอไม่เห็นมีอะไรเลยโอเคเราก็คือมาพื้นที่ที่แบบมันอับสัญญาณแล้วแหละ หนผีอะอันนั้นปะอุย๊ยทุกคนเจอผีแล้วในผีรอแป๊บนึงเออโอ้ยทางไหนต่อนึกว่าเรากลับมาทางเดิมเอ้ยยังไงอะแล้วเราจะทำยังไงได้ เออเราเราเราทำยังไงอ่ะอ๋อนี่หรอแค่นี้หรออ๋อ using new form okay feedback แล้วก็มาหยุด ที่พักรถเติมแบตเตอรี่ซ่อมให้ด้วยได้ <laughs> ซ่อมให้ด้วยได้ไหมหาจุกเช็คพอยจุด <laughs> จุกพีไม่มีแรามา้มั้งว่าอย่ามารถเราเลยมันทางไหนอะ่ะไม่รู้อะ่ะบอกหน่อยโอ้โหน่าจะแทนที่จะซ่อมอะ่ะซื้อทั้งคันเลยดีกว่า ทางนี้ปะ่ะใช่ปะเนี่ยไม่ใช่ว่าเรามาผิดทางนะเอ๊ทําไมใช่ไหมเนี่ยฮะเติมอ๋อโอเคได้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 โอ้ยยังจะยังจะเลย ครบ40นาทีคนอื่นเขาคงไปไกลแล้วล่ะเนี่ย40นาทีของเราอยู่นี่ไงต่อไงอ่ะเสร็จแล้วเหรอไอเนี้ยจริงเหรอเนี่ยเออแบตเตอรี่เต็มแล้วนะโอ้ยดูดิเท่มากจากรถแตบบ่ว่าจะพังใครเป็นแบบ <laughs> รถใหม่กิง้งเดี๋ยวเราก็ไปทำชนพังอีกอ่ะโอ้ย เลดีโออ๋อไฟไฮโอเคช่างเถอะก็ดูจากวิทยุเอาไว้แล้วนะถ้าเจอผีก็อาจจะแบบซซ่าให้ฟังมาช่างฟังมาเถอะตอนนี้ผีโผล่มาสักตัวเถอะคนดูก็คงจะลุ้นน่ะโยอันนี้ปะ เฮ้ยสถานที่แบบนี้มันจะต้องมีสิอะไรอ่ะเซนแอนโทนีอ๋อปรดปวดฮะอะไรอ่ะฮะคืออะไรแบตเตอรี่เหรอคือยังไงอ่ะขับรถแล้วอย่างนี้เหรอ าเอามาให้ทำเองอ๋อต้องเข้าไปเที่ยวโบสถ์เหรอแล้วขังไอ้ตอนขึ้นไข่รก็จะมาไม่ใช่ทางนี้ทางทางซ้ายอะ่ะสี่สิบนาทีเนะนี่ยไปจะถึงไหนอะเราต้องไปทางไหนไม่รู้ชีวิตมีแต่ทางตรงอะไปตรงแล้วกันเพราะมันมันเปื่อนเป็นเส้นคู่ขนาดนับฝัง่งเลยนะทา <c oughs> งไหน เออทางนี้แล้วมงเพราะว่าวนไปวนมาเราก็จะไปตรงสุดนู้นแหละ,หนนะมันก็ขนาดขนาดกนแล้วมั้งเพราะก็ทางเดียวกันนี่แหละวัดรีเงียบสงบงเลยนเนาะเตี้ยจาังเ,เลาะไปเลยแล้วกัน นี่ถ้าเป็นเหตุผลที่ไม่เล่นเกมแข่งรถเล่นไม่ได้จริงนะอะไรขับรถขับรถอ่ะถึงเลือกที่จะเดินมากกว่าอย่างนี้นะมั้งอทางที่ดีคือทางตรงอ่ะตรงไปโอ้โผอย่าชนกระรองโอ้โอ้ถ้าชนของใครก็ผมเอัาไปด้วยก็ไ้ มันอ้าวอะไรนะต่ะฮะมีป่ะอ๋อผีเลือดได้ด้วย โอ้ยถ้าคนที่เขาแบบว่าขับรถเก่งๆอ่ะเขาก็ไม่มาโฟกัสที่การขับรถเพรมันก็คงจะดูน่ากลัวแหละแต่คือเราอ่ะโฟกัสที่การขับรถแกเพราะเราขับรถไม่เก่งเกมกับการขับรถนี่ไม่ได้อโอ้ยลำคาญนะ มีมีแบบว่าเราเราเราย,ย้จบแล้วทุกคนนี่แหละจบแบบนี้แหละ